ยิ่งเชียร์ไปเองเหมาะสมกันมาก โอเค เชียร์แก้วด้วยนะ ตอนนี้ห่างแถวอยู่ห่างแถวหรือเปล่าโสดแต่เคยมีครอบครัวแล้วโสดแต่ลูกหนึ่งนะคะ อันนี้พูดแบบเคลียร์ชัดเจนเลยนะคะ
FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ติดหลังบอสลูกแก้วเปิดใจมีลูกแล้ว สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง On Air ยี่สิบสี่ นะครับฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่อง On Air ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยแอบจิ้นหนักมากสำหรับคู่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บอสลูกแก้วจากแบรนด์ดังอย่างแบรนด์โซเอนะครับที่ทั้งสองคนนี้เวลาไปเจอกันหรือว่าไปงานร่วมกันเนี่ยก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับเนี่ยได้ฟินกันนะครับและล่าสุดงานที่อุดรธานีนะครับที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทางบอสลูกแก้วเนี่ยได้ไปไลฟ์สดร่วมกันหลายคนก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่านี่อาจจะเป็นคุณนายฟินแลนด์คนต่อไปนั่นเองแต่ว่าก็ทำให้แฟนคลับอึ้งไปตามๆกันเมื่อในไลฟ์สดของบอสลูกแก้วนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาโดยทางด้านบอสลูกแก้วก็เปิดใจในไลฟ์สดครับว่าตัวเองเนี่ยเคยมีครอบครัวแล้วก็ลูกมาแล้วนะครับ
ยิ่งเชียร์ไปเองเหมาะสมกันมาก โอเค เชียร์แก้วด้วยนะ ตอนนี้ห่างแถวอยู่ห่างแถวหรือเปล่า ไม่แซวเชียร์มาก ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดในไลฟ์สดทำอะไรผิดพลาดพูดอะไรผิดพลาดนะ แก้วต้องขออภัยทุกคนมากๆเลยนะนะคะ ขออภัยนะแบบบางทีก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะคะ จะไปให้กำลังใจ ใช่ค่ะ มีมีถามเลยนะว่า โสดใช่ไหมปัจจุบันนะคะ โสดแต่ว่าโสดแต่เคยมีครอบครัวแล้วโสดแต่ลูกหนึ่งนะคะ อันนี้พูดแบบเคลียร์ชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็เลิกกันมาเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ จบเผื่อจะแบบจะงงว่าแบบเฮ้ยลูกแก้วแบบ มีแบบสามีหรือว่ามีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ใช่นะคะ คือเราไม่ได้มีสามีนะคะ อ่า เดือนหน้าไปฟินแลนด์กับผู้ใหญ่บ้านไหมคะ อุ้ยไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไป ตรงชัดเจนมากค่ะ ใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้พูดตรงๆนะคะ อันนี้พูดตรงๆ ไม่ใช่ปัญหา ไม่ไม่ อันนี้คือแก้วบอกไงเผื่อบางคนแบบว่า คือจะบอกว่า เอ้าคุณลูกแก้วปิดหรือเปล่า ไม่แก้วจะไม่ปิดอะไรล่ะ คือแก้วก็ลงของแก้วลูกลูกแก้วแหมลูกใครลูกใครใครก็รักถูกต้องไหมล่ะ ไม่เห็นจะมีเรื่องปิดอะไรเลย แล้วคือลูกแก้วก็เติบโตมาแบบเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็มีคุณภาพอยู่แล้วอะนะคะ คือเราก็เราก็รู้สึกว่าทุกวันนี้เราก็ happy เราก็ชีวิตเราก็ดีอยู่แล้ว เราก็มีการมีงานมีธุรกิจของเราที่เราสร้างตั้งแต่เด็กอะนะคะ ด้วยความที่ว่าแบรนด์แก้วเนี่ยหลายๆ เป็นแบรนด์ลาน่าใช่ไหมคะ แต่ว่าแก้วเพิ่งมี cushion เนี่ยมาปีนี้ แล้วก็มีพรีเซนเตอร์มา มาปีนี้เลย ด้วยความที่ว่าเราเป็น FC เขาเนาะใช่ไหมคะ แต่หลายๆ คนก็อาจจะชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวแก้วก็ก็ชอบเหมือนกันค่ะนะคะ เราก็เลยแบบอะไรแบบมาสืบว่า เอ้ยคุณลูกแก้วแบบมีครอบครัวเหรอ แล้วแบบเคยมีครอบครัวแบบมีมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอ้า ก็มีมีอยู่ ไม่ได้บอกว่าไม่มี อยากเชียร์นะคะ ว่าใครลูกสองเนี่ยล่ะอันนี้ลูกหนึ่งน้องสกายน้องสกายแล้วแล้วไปเจอครั้งแรกอ่ะเชื่อปะไปเจอบิ๊กสกายก็ไปด้วย <laughs> สกายก็ไปด้วยลูกแกก็ไปด้วยแล้วก็ไปวันที่ไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เจอก็ยังก็ยังแซวเลยได้เด็กนานาชาติพูดภาษาอังกฤษให้ให้ฟังหน่อยนะบิ๊กก็ยังแซวเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยพูดให้ฟังว่าไม่ต้อง worry เรื่องนี้นะคะคือคือแก้วแบบ ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร เนาะนะคะ
หลังจากจบไลฟ์นี้นะครับ ทางด้าน FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คอมเมนต์กันเป็นเสียงเดียวนะครับ ว่าไม่ติด ถ้าทางบอสลูกแก้วเนี่ยจะเคยมีครอบครัวแล้วก็มีลูกมาแล้ว เพราะว่าทางฝั่งของบอสบิ๊กเองก็เคยมีครอบครัวแล้วก็มีลูกถึงสองคนด้วยเหมือนเหมือนกันนะครับ งานนี้ทางด้านแฟนคลับก็จิ้นกันต่อนะครับ แถมงานนี้ยังมีคนชมบอสลูกแก้วด้วยว่าเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนจริงใจที่กล้าเปิดเผยเรื่องราวในอดีตมาให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับ อ่ะส่วนความคืบหน้านะครับ ระหว่างความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้จะเป็นไปในทิศทางไหน จะพัฒนามากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน ก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านะครับ แอดมินก็จะคอยอัปเดตมาให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกทีนึง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง On Air ทเวนตี้โฟร์ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ